สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ME to YOU Channel คลิปนี้นะคะเป็นคลิปของคนวันอาทิตย์ แล้วก็เป็นความรักอย่างเดียวเท่านั้นประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ไม่ใช่ดวงใครคนใดคนหนึ่งแต่ว่าเป็นดวงของคนวันอาทิตย์ แล้วแต่นะคะว่าต้องใช้สติและวิจารณญาณในการชมด้วย ช่อง ME to YOU Channel นะคะเราก็จะมีดวงที่ดูดวง รายรายวันก็คือวันจันทร์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ แล้วก็มีแยกเป็นเอ่อสองส่วนก็คือดวงความรักแล้วก็ดวง ทั่วไป ก็ลองติดตามชมนะคะ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็เดี๋ยวเราไปชมคลิปนี้กันเลย คนวันอาทิตย์คะไปไหนละ กระดิ่งของฉัน <laughs> คนวันอาทิตย์คะ โอเค เรามาดูกันเลยเนาะคนวันอาทิตย์ความรักล้วนๆว่าเป็นเช่นไร นิสัยคนวันอาทิตย์นะคะ โกรธง่ายหายเร็ว มั่นใจตัวเอง สูง เจ้าชู้ พูดน้อย ไม่สนิทก็จะไม่พูดด้วย บางครั้งจงมองว่าหยิ่งไปหน่อยเนาะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเวลารักใครมันรักหมดหัวใจ หน้ามืดตามัว รักจนแบบว่าบางทีเนี่ยโดนหลอกด้วยซ้ำ เป็นที่ปรึกษาคนอื่นได้ดี แต่เวลา มีปัญหาตัวเองเอาตัวไม่ค่อยรอด ฉลาดทุกเรื่องนะคะ ในเรื่องของความรักมักจะมีการเร่งรีบ แล้วก็จะแบบเอ่อบางทีเนี่ยคนเนี้ยจะประสบความสำเร็จแบบ work สุดๆนะคะ แต่ว่าก็คือข้อดีก็มีชอบที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ไม่ชอบความซ้ำซากจำเจ ให้ความสำคัญกับการรักษาสัญญา พูดจาตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อมค่ะ มีเหตุผลและซื่อสัตย์ ส่วนข้อเสียนี่ก็คือ มีความเคยชินที่ทำอะไรอยู่ในตัวเองอยู่ตลอดเวลา ก็คือบางทีเนี่ย ทิฐิสูงอะค่ะ ดังนั้นเนี่ย คุณเนี่ยควรจะลองเปลี่ยนแปลงดูบ้าง เพราะบางสิ่งบางอย่างเนี่ยจะนำสิ่งดีๆเข้ามาในกับชีวิตนะคะ อย่าทิฐิสูงเนาะคนวันอาทิตย์แล้วมันจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น เอามาเลยแล้วกันค่ะ เราคำถามแรกนะคะ โสดไม่โสดไม่เป็นอะไร เพราะว่าเราดูได้หมด คำถามแรกคือแนวโน้มความรักครั้งนี้จะเป็นเช่นไรนะคะ แนวโน้มความรักครั้งนี้จะเป็นเช่นไร เอาใบที่หนึ่งก่อนเลย ใบที่สองนะคะ เจ้าชะตาใบที่หนึ่ง ใบที่สองคู่ครอง ใบที่สามความสัมพันธภาพณปัจจุบัน และใบที่สี่อนาคตค่ะ หวังว่าคนวันอาทิตย์สบายดีนะคะ มันจะมีคลิปแบบว่าดูดวงทั่วไปด้วยของวันคนวันอาทิตย์ก็ลองไปติดตามชมดูแล้วกันเนาะ ก็เข้าเอ่อ subscribe แล้วเราก็จะได้พอมีอัปเดตเอ่อ เขาเรียกว่าวิดีโอใหม่ๆ ก็จะได้เข้าไปดู อะค่ะ ใบแรกเจ้าชะตา เจ้าชะตาคุณได้ Queen of Pentacles นะคะ คุณรักษาดูแลความรักของคุณครั้งนี้อย่างทนุถนอม คุณมีความรู้สึกว่าความรักครั้งนี้ของคุณเนี่ย คุณได้มา คุณ ปกติแล้วนะคะ รูปเหรียญเนี่ยจะหมายเงินทองและทรัพย์สิน ก็คือคุณมีความรู้สึกว่าคุณ คุณ คุณรู้สึก เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ฟลุก ไม่ใช่ฟลุกสิ <laughs> เลือกแล้ว คุณได้เลือกสรร แหม ฟลุกมันดูมีความรู้สึกว่ามันมาอะไรที่แบบไม่ได้ด้วยความตั้งใจ แต่บางคนนี่ก็คือได้ ได้ ไม่ได้ความตั้งใจก็มาเจอกันนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะมีเข้ามาช่วย คู่ของคุณเนี่ยจะเข้ามาช่วยในเรื่องของคู่ครอง เรื่องเงินเรื่องทองอะไรอย่างนี้ด้วย อาจจะมาเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อ บางทีเนี่ยทำเกี่ยวกับ เขาเรียกว่า คือคุณได้ มีคนแนะนำให้อะค่ะ บางครั้งนี่ก็คือคนคนนี้มาก็คือแนวโน้มในความรักครั้งนี้ของคุณจะเป็นยังไงนะคะ ก็ของตัวคุณเองเนี่ยถือว่าทนุถนอมดูแล แล้วก็เอาใจใส่ความรักของครั้งนี้ของคุณดีมาก แต่ดูว่าคู่ครองของคุณเป็นเช่นไร จะดูว่าคู่ครองคุณคิดยังไงกับคุณนะคะ คู่ของคุณ โอ้ยโห คนวันอาทิตย์ช่างมีความสุขเหลือเกิน เพราะว่าคุณคนวันอาทิตย์นะคะ ความรักของคุณ Nine of Cups ก็คือเขาก็เช่นกันค่ะ ความรักที่คุณให้ไปไม่ได้สูญหายไปไหน เขาดูแลเอาใจใส่อย่างดี แล้วเขาก็ treat คุณอย่างดีด้วย แนวโน้มความรักครั้งนี้น่าจะดีนะคะ เพราะว่าถือว่ามันเป็นความรักที่คุณมีความรู้สึกว่า เอ่อถือประสบความสำเร็จเลยแหละในความรักครั้งนี้ของคุณเนี่ย มันเป็นไปได้อย่างสวยงาม เข้ากันเข้ากัน คือคู่บุญ มีอะไรก็ช่วยเหลือเกื้อหนุนกันเนาะ ถือว่าความรักครั้งนี้ของคุณเป็นไปได้อย่างดีมาก สัมพันธภาพณปัจจุบันเป็นเช่นไร โอ้โห ดูสิ King of Cups ซึ่งไพ่มันก็ออกมาบอกอยู่แล้วว่าสัมพันธภาพของคุณเนี่ยดีซะเหลือเกิน มีความ สมัครสมานสามัคคี มีทั้ง เขาเรียกว่า ให้ทั้งกำลังใจ ให้ทั้งกำลังทรัพย์ ให้ทั้งสนับสนุนเต็มที่ ไม่ว่าอุปสรรคมันจะมา มันอยู่ก็คือเห็นไหมคะ มันอยู่ในแม่น้ำ แต่ว่าเขาก็ถามว่ามีความกังวลหรือไม่ ก็อาจจะมีความกังวลเช่นกัน แต่ว่าถามว่า ความรักครั้งนี้จะเป็นเช่นไรถือว่าดีนะคะ เพราะเนื่องจากคุณเนี่ย ตัวคุณเองเนี่ยก็เหรียญเนาะ Queen of Pentacles แล้วความของของ แฟนของคุณเนี่ยก็ Nine of Cups แล้วความสัมพันธ์ของคุณเป็น King of Cups อีกก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่สอดคล้องกันอย่างได้ดีมาก โอ้โห น่าอิจฉาคนวันอาทิตย์ อ่ะ แล้วยังไงล่ะคะ อนาคตอันใกล้ The Empress นะคะ คนบางท่านนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะ ถ้าคนบางคนเนี่ยอาจจะมีการตั้งครรภ์ แล้วก็เป็นแม่บ้านศรีเรือน เป็นได้ดูแลอย่างดี อนาคตของคุณเนี่ยถือว่าคุณอาจจะตั้งท้องก็ได้นะคะ แล้ว ในความรู้สึกของคุณเนี่ยคุณมีความรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปอย่างที่คุณได้ตั้งใจเอาไว้อย่างดีงามมากๆ โอเค คนวันอาทิตย์ยังไม่เห็นไพ่ที่ไม่ดีนะคะ เพราะว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวโน้มความรักครั้งนี้คุณเป็นอย่างไร ถือว่า thumb up เลยดีมากๆ บอกได้เลยว่าดีอะมาถามดูซิว่าความรักแนวโน้มความรักของคุณเอ้าเดี๋ยวเดียว นะความรักแนวโน้มความรักของคุณจะเป็นเช่นไรอะนะคะ ความรักของคุณ ครั้งนี้จะเป็นอย่างไร ว้าว เงินทองไหลมาเทมาเลย ถือว่าประสบความสำเร็จก็บอกแล้วไงคะว่า คุณตัวคุณเองก็เป็น Queen of Pentacles นะคะ ก็คือเงินทองไหลมาเทมาเป็นถือว่าเป็นคู่บุญเลยแหละทำอะไรด้วยกันประสบความสำเร็จอย่างสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีทำธุรกิจอะไรคู่กันโปรดทำเลยนะคะ ช่วงเดือนมิถุนายนนี้เป็นเดือนที่ดีสำหรับคุณมากๆเลยคุณวันอาทิตย์ อิจฉา อิจฉา อ่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูคำถามต่อไปเลยค่ะ คำถามต่อไปคนคนนี้ใช่คู่ของเราไหม โอ้โห ขนาดความรักสัมพันธ์นะตอนนี้ยังดีขนาดนี้จะใช่คู่ไหม คนคนนี้ใช่คู่ของเราไหมเอ่ย เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราก็ยังมีความรู้สึกว่า เออสับสนวุ่นวาย บางทีแบบว่า เอ้ย มันเข้ากัน แล้วเราเป็นคู่ของเราจริงไหม แต่ถามว่าในจะจริงหรือไม่จริงเนี่ยคุณรู้ตัวอยู่ดีอยู่แล้วว่ามันต้อง คือในความสัมพันธภาพของคุณ ความรักของคุณเนี่ยคุณจะต้อง ต้อง ต้องสังเกตนะคะ ไม่ใช่ว่าปล่อยมันไปตามธรรมชาติ คุณต้องสังเกต คุณจะต้อง ต้อง ต้องทำให้มันเกิดขึ้นจากตัวคุณเอง ไม่ใช่ว่า เออ มันจะเกิดขึ้นโดย มีคนทำให้เกิดขึ้น แต่ว่าความรักครั้งนี้คุณจะต้องศึกษา คำถาม คนคนนี้ใช่คู่ ใช่คู่ของเราไหม คนคนนี้ใช่คู่ของเราไหม ใบแรกเจ้าชะตา ใบที่สองคู่ครองนะคะ ใบที่สามความสัมพันธ์ณปัจจุบัน ใบที่สี่อนาคตอันใกล้ของคุณค่ะ คนคนนี้ใช่คู่ของเราไหม คนคนนี้ตัวของคุณนะคะเป็นอะไร อู้ The Chariot คุณมีการเดินทาง คือความรักของคุณครั้งนี้มันมีการที่จะต้อง อาจจะมีระยะทางเป็นอุปสรรคสักหน่อย แต่ถามว่าคุณพร้อมที่จะลุยไหม คุณพร้อมที่จะลุยเต็มที่ค่ะ มันอาจจะมีอุปสรรคทำให้คุณมีความรู้สึกว่า อุ๊ย แล้วมันจะใช่คู่ของเราไหม ในเมื่อมันอยู่ไกลกันเหลือเกิน บางครั้งเนี่ย คุณก็อาจจะมีการที่จะไป เอ่อ ท่องเที่ยวด้วยกัน หรือบางคนเนี่ยก็อาจจะอยู่ห่างกัน แล้วคุณจะต้องมีการเดินทางบ่อยๆ เพื่อจะมาเจอกัน นะคะ โอเค แล้วใช่คนคนนี้ใช่คู่ของคุณไหม มาดูมาดูคู่ครองของคุณค่ะ อีแฟนคนนี้เป็นใช่ไหม โอ้โห งานการ แปดไม้เท้านะคะแปดไม้เท้าเนี่ยปกติแล้วเนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องไม้เท้าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการงานการเรียนธุรกิจ แต่ว่าครั้งนี้ก็คือคนคนนี้ใช่คู่ของเราไหมก็คือเขาทำงานเยอะบางครั้งเนี่ยมันทำให้คุณมีความรู้สึกว่าเขาอาจจะมีการเดินทางบ่อยเขาอาจจะเดินทางไปทำงานอาจจะมีการศึกษาสิ่งใหม่ๆที่ต้องเรียนรู้เพื่อจะสร้างครอบครัวบางคนเนี่ยถ้าเป็นแฟนกันก็อาจจะเอ่อ เจอกันน้อยหน่อยเนื่องจากการเดินทางมันเลยทำให้คุณมีความรู้สึกว่าอุ้ยแล้วมันใช่คู่ของฉันไหมล่ะดูซิว่าคุณเนี่ยก็ต้องเดินทางเขาก็มีงานเยอะแล้วดูซิว่าสถานการณ์สัมพันธภาพนะปัจจุบันเป็นยังไงโอ้โหถึงจะเดินทางขนาดไหนก็มีการเฉลิมฉลองค่ะได้สามถ้วย ถ้วยก็บอกอยู่แล้วว่ามันเป็นของขวัญรางวัลและดูสิคะหน้าไพ่เขาเฉลิมฉลองกันอยู่ก็คือคนคนนี้ใช่คู่ของเราไหมขอบอกค่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะว่ามันมีการเฉลิมฉลองและมันยังไม่ได้มีไพ่เสียอะไรออกมาส่วนใหญ่ไพ่จะเป็นการเดินทางแล้วเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องการงานมันจะทำให้มีการติดต่อสื่อสารและมีการเฉลิมฉลองนะคะคนคนนี้ใช่คู่ของเราไหมอ่ะดูว่าอนาคตเป็นเช่นไร ดูสิตัวเขา ตัวเขามีงานตัวเขาสร้างงานสร้างการเขาเขาเขาพยายามทำอนาคตกับคุณอยู่อะค่ะถือว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละกันอะโอ้โหถามว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากว่าจริงๆแล้วเขาทำเพื่อคุณนะคะนะคะคนคนนี้ใช่คู่ของเราไหมขอว่าบอก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวเลยเนื่องจากว่ามันมีการเฉลิมฉลองไพ่ในในในสถานะของตัวของตัวเขาเนี่ยก็คือเกี่ยวกับเรื่องการงานที่เข้ามามากมายมีอุปสรรคในการทำงานแล้วเขาก็กำลังเร่งทำงานทำการเพื่อจะให้มีการเฉลิมฉลองณตอนนี้ อ่ะ คนคนนี้ใช่คู่ของคุณไหม คนคนนี้ใช่คู่ของคุณไหมคะ คนวันอาทิตย์เดือนมิถุนายนคนที่เจอกันณเดือนนี้หรือไม่คนก็อยู่ด้วยกันอยู่แล้วก็ดูได้เช่นกันค่ะเนาะ คนคนนี้ใช่คู่คุณไหมโอ้ทำไมจะไม่ใช่ละดูดูแลกันอย่างดีเลยอ่ะโอ้โหเก้าสิบห้าแล้วกันห้าห้าเปอร์เซ็นต์เก็บไว้ก่อน <laughs> เผื่อเผื่อว่าไม่เผื่อว่าเลิกกันอุ้ยไม่ใช่ เอาเป็นว่าใช่ละกันค่ะคนคนนี้ใช่คู่ของคุณแน่ๆดูสิดูแลรักษากันอย่างดีมีการเฉลิมฉลองกันมากมายไก่กองเพราะฉะนั้นเนี่ย นิ่งนานใจค่ะแล้วก็พยายามช่วยเหลือให้การสนับสนุนเรื่องการงานของเขาเพราะว่าเขามีงานมีการเยอะพอสมควรเลยและเขากำลังมุ่งมั่นการทำงานครั้งนี้ของเขาเพื่อให้ได้มีการเฉลิมฉลองอาจจะมีการ plan ไปเที่ยวหรือว่าพาคุณไปฮันนีมูนก็ได้นะจะบอกให้เพราะว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่การเดินทางค่ะ โอเคค่ะงั้นมาดูคำถามที่สาม สามเห็นไหม <laughs> เขายังรักเราอยู่ไหม ขอคำถามนี้สำหรับคนที่บอกว่าโหบางทีความห่างมันทำให้เราคิดมาก ความคิดมากเนี่ยเขายังรักเราอยู่ไหม บางทีบอกว่า เอ้ย บางทีปกติแล้วเท็กซ์ปุ๊บ เท็กซ์กลับปั๊บ เดี๋ยวตอนนี้อะอะไรเนี่ย บางทีเป็นวันเพิ่งจะเท็กซ์กลับมา หรือบางทีเนี่ยบอกว่าโอ๊ยงานยุ่งลืม อะไรมากมายอาจจะเป็นไปได้เพราะว่าช่วงนี้เขางานยุ่งพอสมควร เอาเป็นว่าเขายังรักเราอยู่ไหมคะ คนที่มีคำถามอยู่ในใจนะคะ แล้วก็เรามาดูกัน ตัวตนของคุณเจ้าชะตา คนรัก ความสัมพันธ์ณปัจจุบันแล้วอนาคตค่ะ เขายังรักเราอยู่ไหม ไม่ใช่ ถูกคำถามถูกต้อง เขายังรักเราอยู่ไหม ตัวตนของคุณ โอ้โห The Star นะคะ ของคุณเนี่ย ในความรู้สึกเนี่ย บางครั้งเนี่ย คุณอยากจะสร้างความสัมพันธ์ที่มีความรู้สึกว่า คุณมันคิดว่า เอ่อ เอ่อ มันเขาเรียกว่าอะไรอะ ความ balance อะค่ะ คืออยากจะให้ความรักของคุณครั้งเนี้ยมันมีความสมดุลมากกว่านี้ในความรู้สึกลึกๆของคุณนะคะ มันก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่าเขายังรักเราอยู่ไหม คุณดูจาก Star เขาเทน้ำ เทน้ำไปในบ่อน้ำ แล้วก็เทน้ำไปที่ดิน เพื่อจะให้ความชุ่มชื่น น้ำมันเป็นอะไรที่เกี่ยวกับ เอ่อ ความชุ่มชื่น ความสดใส และเพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรที่คือเหมือนน้ำในบ่อแห้ง น้ำต้องการน้ำใจ ต้องการการดูแลประมาณนั้นนะคะ ในความรู้สึกคุณมันก็เลยทำให้คนคิดว่าเขายังรักเราอยู่ไหมล่ะ อ่ะ ตัวเขาเป็นยังไงคุณแฟน คุณแฟนเหรอ ตอนนี้คุณแฟนก็เก็บเงินเก็บทอง เก็บหอมรอมริบ มันก็เลยทำให้เขาอาจจะมีความรู้สึกว่าความกังวลของเขาไปอยู่ที่เรื่องเงินเรื่องทองมากกว่า ความรักอาจมันจะดูแลไม่คุณไม่เพียงพอ มันก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่าคุณต้องการเขาให้เพื่อมาดูแลตัวคุณนิดนึง แต่ว่าดูสิเขาเหยียบเหรียญเทินหัวกุมแขน เหรียญ เหรียญนี่ก็คือเป็นเรื่องของเงินทองทรัพย์สมบัตินะคะ เขาอาจจะมีการวางแผนที่จะเก็บเงินเก็บทอง อาจจะพาคุณไปเที่ยว หรือว่าจะพา บางท่านอาจจะเก็บเงินแต่งงานก็ได้ หรือว่าบางท่านเนี่ยที่บอกไว้ก่อนหน้านี้คำถามก็คืออาจจะมีการตั้งครรภ์ ถ้าฉะนั้นเนี่ยเงินทองเป็นเรื่องสำคัญในอนาคตเขาก็เลยคิดถึงเรื่องเงินเรื่องทองณอยู่ตอนนี้เขายังรักคุณอยู่ไหมล่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยว อาจจะสถานการณ์มันอาจจะเกี่ยวก็ได้ค่ะ เนื่องจากว่าสถานการณ์บางครั้งเนี่ยคนเราเป็นไปคิดเรื่องอื่น สมองมันไปคิดเรื่องอื่นใช่ไหม มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยบางทีลืมดูแลใจใส่คุณไปนิดนึง เอาว่าความสัมพันธภาพเป็นยังไงก็บอกแล้วไงว่า ดูตัวเขาดิไพ่คำถามอื่นก็เป็น ความสัมพันธ์ก็คืองานการมันมีเข้ามาบทบาทแล้วมันมีเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ของคุณนะตอนนี้มันก็เลยทำให้ดูห่างๆกันไปแต่อย่าคิดมากนะคะเพราะว่ามันไม่ได้มีไพ่เกี่ยวกับคุณกุ๊กคุณกิ๊กคุณกั๊กเข้ามาเกี่ยวข้องเลยมันเป็นไพ่เกี่ยวกับการทำงานล้วนๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูอนาคตดูซิว่าอนาคตอันใกล้มันเป็นยังไงโหยกลุ้มนะเพราะว่าคุณน่ะมีความรู้สึกว่ามันเหมือนการดูแลซึ่งกันและกันมันไม่เพียงพอคุณต้องการการดูแลของคุณมากกว่านี้คุณต้องการ คือต้องการมากกว่านี้มันก็เลยทำให้เขามีความรู้สึกว่าไอ้เงินทองที่เขาจะต้องหาไอ้งานการที่เขาจะต้องทำแต่แล้วก็ต้องมาดูแลคุณอีกเนี่ยมันเลยมาทำให้เขาเขากลุ้มเขาปิดหูปิดตาบางครั้งเนี่ยเขาอยากจะออกไปไหนตอนไหนเลยแหละไม่อยากจะไม่อยากจะรับรู้ปัญหาอะไรเลยถ้าคุณรักเขารู้อยู่แล้วว่าปัญหามันคนคนเขายังรักคุณอยู่ไหม ในความรู้สึกของเขาเนี่ย นำมาทำมาขอคำคำตอบตรงนี้ก่อนดีกว่าแล้วค่อยจะไป ค่อยจะไปต่อแล้วเดี๋ยวจะค่อยได้ควบคุมในไพ่ในส่วนอื่นๆแต่ตัวดูแล้วว่าเขาเนี่ยยังรักคุณอยู่ไหม เขายังรักคุณอยู่ไหมคะ แน่นอนค่ะเขายังรักคุณเขาอยากจะดูแลอยู่จนแก่เฒ่าดูสิสรุปแล้วนะคะเขายังรักคุณอยู่ค่ะแต่ว่าในเรื่องของการงานที่มันเข้ามาเยอะมากแล้วมันทำให้มีอุปสรรคแล้วคือมันมีการมันต้องมีการแก้ไขหลายๆเรื่องในเข้ามาในชีวิตของเขาเนี่ยบางครั้งเขาก็ไม่ได้ให้ความสำคัญของคุณมากจนเกินไปคุณก็มีความรู้สึกว่าคุณน้ำเติมไม่เต็มคุณอยากจะได้ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ดูแลใจใส่คุณมากขึ้นแต่ว่าเขาคิดถึงอนาคตของคุณนะคะเพราะว่าแล้วเขาก็ เขาก็เก็บเงินเก็บทองโอ้โหเขาน่ารักนะแฟนคุณนะคุณวันอาทิตย์เพราะยังไงเนี่ยเขายังรักคุณอยู่ค่ะดูสิไพ่ออกมาเขาอยากจะดูแลคุณไปทั้งชีวิตเนาะแก่จนแก่เฒ่าอ่ะคำถามสุดท้ายค่ะคำถามที่สี่ ว่าเขาจะกลับมาหาเราไหม เอาเป็นว่าสำหรับคนที่เพิ่งเลิกกันไปหรือว่าก็ยังมีจิตใจผูกพันรักกันอยู่แล้วก็คือมันเป็นคำถามยอดฮิตนะเขาจะกลับมาหาเราไหม ตัวเราเป็นเช่นไรล่ะแสดงว่าตัวเราอ่ะยังรักเขาอยู่แน่ๆไม่งั้นเนี่ยไม่คงไม่มีคำถามนี้ขึ้นมาหรอกบางทีความรักมันสับสนนะคะบางทีมันอาจจะทำให้เรามีความรู้สึกว่าเอ้ย สิ่งที่เรา คิดอยู่เนี่ยมัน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 จะเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาถึงไม่กลับมาหาเราหรือว่าจิตใจหรือว่าโอเคขอเบรกสักพักอะไรประมาณนี้นะคะคำถามนี้จึงขึ้นมาเขาจะกลับมาหาเราไหมตัวตนของเราค่ะคู่ครอง สัมพันธภาพแล้วก็อนาคตนะคะ เขาจะกลับมาหาเราไหม ตัวเรานะคะก็ยังคิดอยู่ยังมีความรู้สึกว่าอยากจะมีการพูดคุย อยากจะกลับไปพูดคุยกับเขา อยากจะขอให้เขาเข้ามา เอ่อเปิดใจ อยากจะมีการ เอ่อพบกันอีกครั้งเพื่อจะแสดงความรู้สึกเพื่อให้รู้สึกว่าตอนนี้คุณคิดอะไรยังไงอยู่ คือใจคุณอ่ะเขาอยากให้คุณคุณอ่ะอยากให้เขากลับมา มันก็เลยมีคำถามนี้ขึ้นมา ตัวคุณก็เหมือนกันก็คือไพ่มันก็ออกมาบอกว่าฉันอยากจะกลับไปคุยกับเขา อยากจะไปเจรจากับเขา อยากจะไป บอกว่าสิ่งดีๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเราที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วคุณรู้สึกยังไง บางครั้งคุณไม่ได้มีโอกาสได้บอกเขา คือก็คือคุณอยากจะขอโอกาสนี้บอกเขาแค่นั้นเอง แต่ถามว่าเขาคนนั้นล่ะจะกลับมาหาเราไหม ตัวของเขาเป็นเช่นไรคู่ครองคุณ ว้าว เป็น The Hierophant นะคะ ก็คือเขามีความรู้สึกว่าความรักของครั้งนี้ของเขาไม่ได้ความยุติธรรม เขาอาจจะมีความรู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำให้คุณแล้วคุณน่ะมีความรู้สึกว่ามันไม่เพียงพอสำหรับคุณ แล้วคุณไม่ได้รับการยุติธรรม ในส่วนคือได้เป็นทั้งสองด้านนะคะ ก็คือจะเป็นส่วนของ สิ่งที่ตัวเขาเองไม่ได้รับการความยุติธรรมในความรักครั้งนี้ หรือว่าตัวคุณก็เช่นเดียวกันไอ้เป็นทั้งสองแบบ เพราะฉะนั้นเนี่ยในบางครั้งเนี่ยมันอาจจะมีอะไรส่วนเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือบางบางคนเนี่ยได้เลิกลากันไป ก็จะต้องมีขึ้นลงขึ้นศาลเพื่อขอความยุติธรรม บางคนมีลูกด้วยกันก็อาจจะต้องไปขึ้นศาล แต่ว่า คือคุณอยากจะเจรจามากกว่าที่มันจะไปขึ้นศาลเนี่ยสิ มันอาจจะมีคำตอบนะตรงนี้มันอาจจะทำให้คุณกลุ้มใจว่าไอ้ที่เขาจะกลับมาเนี่ยมันจะกลับมาอยู่ด้วยกันจริงๆหรอ หรือว่าจะกลับมาแค่เอกสารเอกสารทาง กฎหมายหรือว่าลูกเต้า คือคุณอยากจะมีในความรู้สึกความรักของคุณลึกๆเนี่ยมันยังมีอยู่ตรงนั้นไหม โอ้โห มันแบบว่า พอมันมีอะไรที่มันเข้ามาเกี่ยวข้องกับความ <sighs> ในเรื่องของอันนี้นะคะ มันก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่า ต้อง ใช้ความคิดกันนิดนึง อ่ะ เอาเป็นว่าความสัมพันธภาพเป็นยังไงล่ะคะ เขาจะกลับมาหาเราไหม The The Emperor นะคะ เขาจะกลับมาหาสถานการณ์เนี่ย ณ ตอนนี้มีการต่อสู้กันอยู่นะ คือครุ่นคิดวางแผนทำยังไง มัน มันความรักมัน มันยังไม่มีไพ่ที่มันออกมากระจ่างสักเท่าไหร่ในเรื่องของความรักจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการเจรจาและมีการวางแผน มีการที่จะต้องปรึกษาหารือกันในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แต่ถามว่าในความรู้สึกลึกๆเนี่ยมันรักกันอยู่หรือเปล่าเนี่ยไม่ มันยังไม่ได้ออกมานะคะไพ่ ถามอนาคตของคุณล่ะ เขาจะกลับมาหาคุณไหม ว้าว มีส่วนค่ะ โอ้โห <sighs> สอง สี่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ตะเดว สิบเหรียญเลยนะคุณ อนาคตอันใกล้แสดงว่าขอบอกได้เลยว่าประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าไพ่มันออกมา celebration มากๆ มีเงินทองสมบูรณ์สมบัติ แต่ว่ามันก็อาจจะมีเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการขึ้นลงขึ้นศาล แล้วก็คุณอาจจะได้เงินในส่วนตรงนั้นก็ได้นะคะ แต่ว่าถามว่าเขาจะกลับมาหาไหม ซึ่งมันมีมันมีการเฉลิมฉลองอะหน้าไพ่อะเนอะ แล้วมันมีตั้งสิบเหรียญนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมีความสุข ดูสมบูรณ์ มีแม่ มีพ่อ มีลูก มีปู่ มีย่าอยู่ในนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีแนวโน้มสูงมากๆค่ะ เขาจะกลับมาหาคุณ นี่คือเดือนของมิถุนายนนะคะ แต่ว่าก็ต้องมันอยู่ที่ตัวคุณด้วยแหละ กลับมาแต่ว่าใจคุณจะเปลี่ยน ใจคุณจะให้อภัยหรือเปล่านั่นมันอีกเรื่องหนึ่งเนาะ เขาจะกลับมาหาเราไหม ตอบมาสิ ขอให้ไพ่ได้บอกนะคะ เขาจะกลับมาหาเราไหม เพราะว่าจากไพ่นั้นน่ะ มันก็ มันก็ออกมาพอสมควรอยู่ อะ ตะเดว เอิ่ม ความรักกันนะคะ มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปหน่อย คุณอยากจะได้รักที่กลับมาเหมือนเดิม แต่ความสัมพันธภาพมันอาจจะเป็นเพื่อน เพราะดูสิว่าเขาเนี่ยดูเขากอดคอเนาะ บางทีเนี่ยความสัมพันธภาพมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปใน แต่ว่าถามว่าดีไหมหรอ จะบอกว่าไอ้ความรักเนี่ย คนรักบางครั้งเนี่ย การเป็นเพื่อนกันเนี่ย มัน มันจากกันได้ยากมากกว่าที่ความรักในความรู้สึกว่าเป็นชู้สาวนะ จะบอกให้การเป็นเพื่อนกันน่ะยิ่งดียิ่งมีถ้ามีลูกเนี่ยเป็นเพื่อนกันได้จะยิ่งดีมากๆค่ะ ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ของ The Romance Angel Card ดูซิว่าเขาจะบอกอะไรเรา ว่าความรักของคุณวันอาทิตย์เดือนมิถุนายน ความสัมพันธภาพ ความรักโดยรวม นางฟ้าบอกอะไรคุณคะ นางฟ้าบอกอะไรคุณเอ่ย ว่าคุณ โอ้ย เอาจริงๆอ่ะมันได้ออกมาสองใบ ขอสับอีกครั้งหนึ่งเนาะ คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ เดือนมิถุนายน โอเคค่ะ ตะเดว Romantic feeling ค่ะ Romantic feeling your feeling are real and worth exploring ก็คือค่ะ ความรักคุณเนี่ย มันเกิดความที่เขาเรียกว่าอะไรอะในในความรู้สึกว่าตอนนี้คุณกำลัง in love อะประมาณว่า โอ้โห มีความรู้สึก มีความรัก เอ่อ ก็เหมือนอย่างที่ไพ่ที่ออกมา เพราะว่าตั้งแต่คำถามแรกจนถึงคำถามสุดท้ายเนี่ย คือดูจากรวมๆแล้วคุณเนี่ยมีความรักที่อบอุ่นณตอนนี้ค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยเนาะ ส่วนสุดท้ายแล้วเนี่ยนางฟ้าประจำตัวเราจะบอกว่าเช่นไร นางฟ้าประจำตัวเรา คือทุกคนก็มีเทวดานางฟ้าประจำตัวนะคะ ของไพ่ยิปซีนี่ก็มีเช่นกัน Message from your angel Message from your angel เขาว่ายังไง Message from your angel เดือนมิถุนายนวันคนวันอาทิตย์ค่ะ Message from your angel บอกว่า I am the angel of abundance. You will receive the money that you need. โอ้โห เขาบอกเลยค่ะว่าคุณก็อย่างไพ่ที่ออกมาเนาะเงินทองมากมายสิบเหรียญคือคุณจะได้เงินค่ะ And God is in charge ก็คือเอ่อเทวดารักษาตัวคุณเนี่ยทำงานอย่างเต็มที่ Of both that will happen have faith ค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ไม่ว่าคุณคิดอะไรก็จะประสบความสำเร็จทั้งเรื่องเงินเรื่องทอง เรื่องความความหวังอะไรแล้วแต่ของคนวันอาทิตย์ โอ้โห อิจฉามากมายก่ายกอง แต่ว่าก็ใช้วิจารณญาณในการชมนะคะ เพราะไม่ใช่ดวงใครคนใดคนหนึ่ง ก็หวังว่า คนเราต่างกันที่คิดชีวิตจึงต่างนะคะ ขอให้ท่านที่รับฟังอยู่นะตอนนี้จงประสบความสำเร็จในชีวิตสุขภาพแข็งแรงรวยๆเฮงๆค่ะ แล้วก็ please กดไลค์แชร์ subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วย บ๊ายบาย.